สิริลองเช็คดูที่ประเทศไทยมันอยู่ส่วนไหนของโลกนี่มันร้อนจริงเลย
ประเทศไทยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้หรอกลูกพี่
อย่ามากวนนะสิริยิ่งร้อนๆอยู่
ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์เพราะมันร้อนร้อนร้อนชิบหาย